เดี๋ยวเบ็ดเกี้ยว มานี่เร็ว เสื้อมาแม่นี่มาแม่ไม่ได้เลยมาเร็วมา มาเร็วมานี่เสื้อมานี่มา มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วพอได้แล้วมาเร็วเออเออ เออ อ๋อรอ เออบาดใจแล้วเหรอ ตามแล้วไปช่วยหน่อยวิ่งออกข้างนอก กินน้ำก่อนนะ